บอกผู้นั้นซื้อแต่ว่าแม่ก็สิเอาคือกัน
คนบอกหลานสาว
โอ
บอกเขาซื้อเท่าไหร่แม่
้
บอกซื้อห้าร้อยคูณห้าร้อยโลดว่าซั่น
โอ้ โห
ห้าศูนย์แปด
นี่
ห้าศูนย์แปดนี่นะ
อืม
ไม่แน่เลยผู้สาว
ก็จังว่า
นี้ใช่ไหม
ฝันเดี๋ยวนี้ก็มาตรงกันกับแม่นี่คือเก่าน่ะ
ใช่
โอ
ฝันว่าน้องชายขับรถมันแปดที่ตมมามันก็ขึ้นขับรถให้เฮานะมัน
้ ครับ
อยู่นิ้วเนี่ยอยู่ตีนน่ะ
เมื่องวดสามเก้าสองก็ถูกป่ะแม่บอกเขาถูกป่ะ
บ่บ่ได้บอกถึกมันอยู่ทะเบียนรถ
ไม่ยากดอกบอกผู้เฒ่าเถือกหอบหา
เออ
ทะเบียนมอเตอร์ไซค์
ขอบพวกไม่แก้วกันดีใจหรอก
ทะเบียนอย่างแม่
อัน
คุณไม่อีก
สองสองศูนย์เก้า
ยาก
สอง
สองสามศูนย์เก้านั่นทะเบียนมอเตอร์ไซค์
โอ
เห็นแต่แรงขอบหมอก็ออกมาบอกอยู่ในโทรทัศน์
งวดบ้อกเขาน่ะถือสามโตกันยังวะ
เออโอ
บอกเขาตัวใด
้
บอกเขาตัวใดถึงสามตัว
เอาอันอันบอกซื้อเลขท้ายรถแม่รถว่าสันดอกขันฝันเกี่ยวว่าสันดอกบอกเขา
ทะเบียนอย่างแม่
นั่นแม่สอง สามศูนย์เก้าแม่เขาถือสามโต
โอ้งวด
โอ
อยู่
ว่าหัน
แต่ว่าอัน
้
ว่าสิซื้อแล้วผู้แม่นี่ผัดผัดลืมเขามันบ่มีดวงเนาะว่ามันฮอดเนาะ
ครับ
บ่ได้ซื้อซ้ำ
อืม
ตาเว้ากับตากับเว้าดิตาตาเขาบ่ซื้อเลขตัวไหนล่ะซื้อทะเบียนมอเตอร์ไซค์น่ะนะเว้าแล้วบ่ซื้อนี่แม่
โอ้เสียดายเนาะแม่เนาะ
ดวงบ่ทันมีเนาะ
เออบอกลูกบอกหลานสิเขาชื่อละไม่ใช่มาก็พูดเขาเขา
เออ
อืม
แม่เอ้ย
นั่นล่ะนั่นแล้ว
ขอมักศูนย์แปดเด้
พี่
เออ
มักคักเลยวะ
หาชุดกัน
มักศูนย์แปดก็มักอยู่
เออ
อาหารใช่ป่ะนี่
ขอให้ได้หลายๆรถได้หลายๆรถเด้ออีหลาเด้อ
เออ โอ้ยสามตัวโอ้ เอาเอาเอาเท่าใดก่อน
เอาบอกบอกบอกคุณนางอยู่หั่นเนาะ
บ่
เออบอกว่าจังไหนแม่
บอกเอาห้าร้อยคูณห้าร้อยรถว่าซั่น
โอ้
จัดไปเลยแม่เอ้ย อ่า
เอาแม่แม่ฝันว่าจังไหนครับ
ฮะ
งวดนี้ฝันว่ายังไงแม่
ก็ฝันบอกแล้วเด้
ฮะ
เอาฟัน
ฝันว่าขับรถแหมขับรถอยู่เฮียนพุ่นเด้
ฝันว่าขับรถ
เอาเฮียนเฮียนก็เฮียนแม่โอ้ขนาดมันหาศูนย์แปด
อืมเราเราหาชุดแปด
บ่
เอา
เอา
มันเป็นจังซี่
เออเล่าให้ฟังได้แม่
ที่เล่าให้ฟัง มันเป็นสอง หกสามสี่
สองหกสามสี่
เอาบ่
เป็นผู้ขับเองเด้นี่
ทะเบียนขนาดสองหกสามสี่
เออบัดนี้ขับแล้วน้องสายลาน
อืม
ย้ายลงไปหยังบุเออกูลงนี่จักบาทก่อนมึงขอยสิขับแทนมาสั่นน้องสายลาวาน
ครับ
เออ
เอามึงขับเป็นอยุติจอย ขับเป็นละเนาะพะนะมันเลยเหยียบขี้ตมขึ้นมามาแปดขามันเนี่ย
เออ
เลยมักแปดเลยมักศูนย์แปดศูนย์ห้าน้ำไม่จอย
โอ้
เพราะว่ามันเหยียบขี้ตมมาเฮ้ย เหยียบขี้ตมแปด อันนั่นก็ยังมาขับรถอยู่เอาข่อยขับเป็นอยู่แม่ยายพะนะผู้น้องสายลาว่า
เออ เออ
ก็เลยมักแปดอยู่มักศูนย์ห้าน้ำ
ไปเย่
บ่
อยู่เออก็เลยตี้แบบนั้นนะ
โอ โอ
อืม
้
อันอันอันทะเบียนรถกับบ่ปานใดดอกก็เลยมักว่าน้องสายหลามาขับรถให้
เหยียบขี้ตมมาแปดตีน
มันเหยียบขี้ตมมาแปดรถเฮาแหม
เอาแปดรถ
เออ
เฮ้ย
แม่นบ่
หมายเลขรถตัวนั้น
เออเลยเลยว่าโอ๊ยมันจังไดก็สิไปแบบนั้นเด้อว่าซั่นดอกไปแบบศูนย์แปดศูนย์ห้านี่เด้อ
หมายเลขรถห้าศูนย์แปด
โอ
ว่า
แม่แม่มักห้าศูนย์แปดอย่างงี้ป่ะแม่
้
เออ
อืมห้าศูนย์แปดหรือแปดห้าศูนย์
อันห้าศูนย์แปด
ห้าศูนย์แปด
กลับเอา แค่เอาตัวกลับ
กับย่ำเอาอยู่หันละเนาะ อืม
อืม ก็คือว่าแม่ฝันเนาะคุณแม่เนาะแม่แม่ชื่ออะไรนะแม่นะ
แม่จู จอสระอู
อืม แม่จู
อืม
ทะเบียนรถคือสองหกสามสี่
แม่น
บ่มักบ่แม่ทะเบียนรถนี่
โอ้ยกะจังว่างวดก้อนซื้อมันเข่าเลขลอตเตอรี่เลขหน้าหรือเลขหลังนี่บุมันเข่าอยู่
ครับ
งวดฝันงวดก้อนเนี่ย
อืม
มันเลยเข่า เฮ้ย
อืม
เพิ่นอยากให้หลายๆก็บ่ไปซื้อเนาะ
ครับ
อืม
ก็เลยบอกเขาห้าร้อยคูณห้าร้อยเลยบ่แม่งวดนี้เนี่ยมั่นใจคักเลยบ่แม่
ก็บ่มั่นใจปานใดล่ะ
ฮะ
ขนาดว่ามั่นใจนี่นี่ห้าร้อยเลยนี่คันมั่นใจต้องเป็นพันเลยเนี่ย
ขนาดไม่มั่นใจเลยนี่ อืม ส่วนมากจะฝันเอาเหรอครับคุณแม่ส่วนมากเรานี่
เอาเอาแม่นี่ให้แล้วไปฝันเกี่ยวคือ
เออ
โอ้แม่แม่แม่ปันนี่ให้แล้ว
เก่าก็สิได้เลข เออแม่ปันนี่ให้แล้วเลยไปฝันเกี่ยวมันเลยเข้ากันงวดก้อนนี่ก็ได้
โอ
เออ
งวดนี้ก็มาพ้อแล้วก็
้
มันก็เข้าความฝันคือกันกับคิดไว้อยู่นะเออ
โอ้อันศูนย์แปดนี่ติห้าศูนย์แปดนี่ติ
อืม อืม
โอ
อืม
้ เข้ากันมับวังหันกระถือติแม่
ถือแข่งบ่หลายก็ยังว่าเซ็นเขาซื่อ
เอองวดนี้เอาหลายๆเด้อ
<laughs>
เอาผู้เฒ่าธรรมดา
ๆงวดนี้สิเซ็นหลายกว่าเก่าอยู่นั่นล่ะ
เออ
อืม
ได้ได้ได้แม่มันมัน
อืม
อืม ก็คือว่าคุณแม่แม่จูนะครับจะฝันถ้าฝันตรงกับแม่จ่อยนี่ก็คือว่า จัดเลยใช่ไหมครับแม่ ถ้าฝันตรงกับยายเนี่ยครับ
เออ ตรงอีหลี
อืม ตรงป่ะ
ฝันตรงอีหลีงวดก่อนนี่อันฝันว่าพ่อใหญ่ขับรถพ่อใหญ่อยู่เฮียนนั่นล่ะ
อืม
ครับ
ขับมาแต่พุ่นละบ้านหนองบัวลำพู
ครับ
ขับแล้วขึ้นนั่งรถแล้วแล้วว่าเอาเฒ่าข่อยมีเงินหกสิบบาทล่ะ เฮาบ่มีหลายเฮายอมกินเอาไปซื้อกินน้ำทางว่าซั่นเพิ่นว่า
เออ เออ
บัดนี้ได้เลขนำแม่จ้อยไปแล้วศูนย์หกนั่น
ครับ
เออ
เลยไปเอาตารางบ่ฮอดบ่เอาบนเด้
เอาก็พอดีตัว
อืม
บ่กลับซ้ำ
อุ้ย
เอาศูนย์หกเลยแหม่ งวดก่อนเนี่ย
อุ้ยคือดีแต่เฮาบ่ได้กลับยาก
ฝันเกี่ยวเรากับฝันตรงกับเราแล้วก็สิเอา
เอาเอางวดงวดนี้ได้ฝันเกี่ยวแล้วบ่
กับฝันแบบนี้แล้วแบบขับรถก็จังว่าบักจ้อยขับรถ
เออ
ขี่ขี่เหยียบขี้ตมมา ขับรถให้ยังว่าเนาะก็เลยคิดว่าสิมีแปดนำอยู่
อื ม โอ
ครับ
ห้านี่ก็สิมีเนาะ
้ อืม
ตีเลขเป็นตัวละเนาะ
เพราะว่ามันแปดตีนมันเด้
เออ
เขาเก่งอยู่
เออ
เขาตีเลขเป็น
เออ
ส่วนมากจะฝันเราเนาะ
อืม
งวดก่อนก็บอกเขา สามเก้าสองเขาซื้อด้วยไหมนะแม่บอกเขาน่ะ
บ่บ่งวดงวดมันออก
คนไม่มีบุญบ่ได้หรอกล่ะ
ศูนย์ สามศูนย์เก้าบอกเขาอยู่บอกหลาน
โอ้ครับ
หลานเขยเขาโทรมาจากกรุงเทพพุ่น
เอาแล้วสามเก้าสองทะเบียนรถนี่ไม่ได้บอกใครบอกแม่
บ่ได้บอกนั่นมันมีอยู่หันอยู่นั่น
อื
เออ
ม
สามเก้าสองอะไรอยู่หันก็ได้
ว่าเดี๋ยวสิไปถ่ายรูปอยู่เด้อ
โอ้
ปาดที่โถ
มันออกดีดี
อืม
รถก็ได้
ให้โชค ให้โชค
อืม
แม่งวดนี้มักคักบ่งวดเนี่ย
มักคักอยู่
คือว่ามันตรงกันกับสูตรหางหมาเลยบ่
บอกเขาซื้อเท่าไหร่นะแม่
บอกซื้อห้าร้อยคูณห้าร้อยน้อย
โตเนี่ย
เออ
คักคัก
แสดงว่ามั่นใจค่ะ
ป้าเถอะเออ
แสดงว่ามั่นใจคักได้นี่แม่นบ่
ห้าศูนย์แปดนี่นะ
ฝันตรงกันเนาะก็เลยมักอยู่
อืม
แสดงว่าแม่นี่ อีแม่เจ้าฟันคิวคักเด้นี่
เอ้าฝันคิวอีหลีนั่นล่ะ
เออ
แต่ว่าหั้งบ่มีโชคตะกี้ บัดนี้อั่น หัวก็สิมีโชคเข้างวดวังหันกับแม่จ้อยหัน
สามตัวเลยน่ะ
สามบอกเขาในสามตัวสองงวดติดเลยได้นี่
อืม บ่ธรรมดาฟันเป็นออกตัวนี้
อืม
ฝันแล้วแก้มโคโลซ้ำนี้นอนหูเมียขึ้นนั่น
โอ้ฝันคิวตัวนี้ฝัน
อืม
อัน
ขอนแก่น
หกโมงผุนจังลุกนอนฝันอยู่
ฝันดีจัง
ฝันได้สามตัวก็เอาแล้ว
โอ้คักเนาะอีแม่ฝันแม่นเนาะ
ซื้อน้ำเขาว่าอย่างนี้ซื้ออะไรอยู่อ่ะ
อืม
ซื้อ
เอางวดนี้ฟันธงตัวไหนแม่ มักคักเลยเอา
โอ้ย บ่ฟันธงได้ดอก
ฮะเอา
ฟันช่วงสำหรับแม่
เออสำหรับแม่นี่เอา
ก็สิเอาตัวนี้แล้วห้าศูนย์แปดนี่แล้ว
ตัวใด ห้าศูนย์แปด
อืม
ทะเบียนรถไม่เน้นบ่แม่
บ่เน้นดอก
อืม
มันเน้นทั้งน้องชายหลามาขับรถวันบ่เคยขับรถมันก็ขึ้นมาขับให้
ครับเอาแต่ว่า
อืม
อืม
ขยายให้นะแม่เนาะทะเบียนรถ
เอา
เอายกให้ดูนะแม่
ยิงแม่ยกให้เพิ่นเบิ่งแหน่
อืม
เดี๋ยวสิหาว่าเฮาบ่ใจ
เออ
เรื่องแล้ว
อืมขยายให้พร้อมเลย
อืม
โอ
นะครับ
้
อืม
นู่นนะโอ้ยคักขนาด
เอ้
แน่นอนเลย
ยคักคักคักอีแม่ จับมินมินแม่มือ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 เออนั่น
อืม นั่นแหละแม่จูนะครับ
อืม
หันมาทางไหนยาย
อืม
ฝันแม่นคัก
ห้าศูนย์แปดงามกระดอกกระเดีย วงเล็บไปความ ไม่ใช่วงเล็บไปความ
เห็นว่าพี่น้อง วงเล็บเน้นห้าศูนย์แปด
มันเสียจักล้านบ่คันในห้าล้านบ่
เอากระล้านนั่น แสนหนึ่งล้านนี่แสนหนึ่ง
อ่ะขขยับมาทางนี้หน่อยครับผม
ไป เออหัน
ห้าล้านจ้ะซื้อถือ
เออว่าเจ้า
ซื้อถือห้าล้านนะ
เอาเป็นแนวทางนะครับเป็นแนวทางของแม่จูนะครับผม
เน้นหาศูนย์แปดเลยเนาะแม่
เบิ่งดูพี่น้องโอ้ย
แม่ มีตัวรองอีกบ่แม่
เออ
ลองโลดเราก็ว่ามั่นใจเรา
โอ
ตัวรอง้คือตัวไหนแม่
เอาเว้าออกดูแม่
ตัวกันตัวกัน
เอา
แปดศูนย์สามน่ะ
เอาแปดศูนย์
อืม
แปดศูนย์สาม
สามตัวร่องอีแม่
มีตัว
ห้า
บัด
รอง
ร้อยคูณห้าร้อยตัวใด
แปดศูนย์ห้ากับแปดศูนย์สาม
อังอัง แปดศูนย์โอห้าศูนย์แปดตัวห้าร้อยคูณห้าร้อยน่ะ
อ่ะ
ห้าศูนย์
อืม
โอ้ห้าศูนย์แปด
แปด จำดี
<laughs> มีตัวรองอีก
โอ้สุดยอดเลย
ๆกดไว้
อืม
คักคักคัก
อืม
ใช่ไหมเลขสองตัวก็ได้ก็เบิ่งแม่
เออ
เอ
ป้าด
ยมั่นใจคักอีแม่ห้าศูนย์แปด
อืม
ได้แล้วผู้เฒ่า
ห้าร้อยคูณห้าร้อย
ใส่
ละผู้เฒ่าฟันคิว
อ่ะ
ใส่ฮอดปีมาแม่พี่
เฒ่า
เอาเอายกใหม่แม่เอา
น้องเอ้ยใส่ฮอดปีมาเอาเอาคักๆเลยบาด
เอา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 
เออเมื่อกี้ไม่มีตัวรอง
นี้ เออ
อ่าศูนย์แปดตัวร่องตัวเก่งล่ะ
อืม
โอ้ยมึงเกินเยอะ
ห้า
บา
แปดศูนย์สามคือตัวรองแม่นบ่แม่
อืมซื้อรถ
เดี๋ยวทั้งพี่จักบาทได้แม่
เอาทางนี้นะแม่ทางนี้นะหยุดจึ๊กนะแม่
เอาลงตะตาราง
คักคักคัก
เออ
จักหน่อยโอเคจ้า
บอกคนถือเบิดบ้านพี่น้อง
อืม
เด้อ
โอ้สุดยอดสุดยอด
ยังที่แพงให้หยังหรือว่ามันเงินเฮา
เนาะ
อืม
เออ
แม่แม่ขอนิ่งๆสักบาทได้แม่หยุดจึ๊กก่อนครับเออให้
ออกโลด
เอฟ ซี cap ก่อน
อืม
อ๋อ เอฟ ซี cap ไว้นะครับผม
ผู้ใดได้ก็ดีเบิ้นตัว
เพราะว่าอั่น
วันนี้ขยายให้ของคุณแม่จะมีห้าศูนย์แปดกับแปดศูนย์สามนะครับ
แบ่งเป็นบุญเนาะแม่เนาะ อือผู้ใด
วัดตัวได้
มีแค่
ก็มี
แม่
นั้นนะฮะ
แต่ผู้ทุกข์ผู้ยากหลาย
ที่เหลือเป็นทะเบียนรถนะครับ เป็นเพียงแค่แนวทางนะ
ผู้เฒ่าไปรับจ้างบ่ได้
ไป
ครับผม
ก็หา
เอาคน